คุณไม่เห็นญาติของฉัน นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นพวกเขาตื่นตระหนกขนาดนี้ ป้าของฉันแทบจะยืนไม่ได้อยู่แล้ว
คุณก็กลัวด้วยใช่ไหม
แน่นอนสิ จู่ๆเธอก็โทรหาฉัน ฉันรู้สึกว่าเธอกำลังจะตาย ฉันกลัวจนตัวสั่น จนตอนนี้ฉันยังนอนไม่หลับเลย ฉันกลัว
ถ้างั้นน่ะ ผมบินไปหาคุณได้นะ
คุณจะมาทำไม
ก็ ไปหาคุณไง ผมผมผมพูดเล่นนะ ผมเพิ่งส่งบริษัทก่อสร้างทีมที่คุณแนะนำให้ไป แล้วช่วงนี้ผมเพิ่งขายมันฝรั่งยุ่งจะตายจะมีเวลาที่ไหนเล่า
ล้อเล่นเหรอ อืม อืม ถ้าฉันอยู่ปักกิ่งแล้วมีเรื่องให้คุณช่วยคุณจะมาไหม
แน่นอนสิ ผมจริงจังนะไม่ได้ล้อเล่น
อืม งั้นคุณไปทำงานเถอะเข้านอนเร็ว
ได้ คุณก็อย่าคิดมากอะไรนะคุณต้องดูแลน้องสาวคุณให้ดีด้วย
ๆ อืม อ๋อจริงสิ ลูกไหนที่คุณให้ฉัน พอผ่านไปหลายวันก็หวานขึ้นนะ อร่อยมากเลย
ถ้าคุณกินมากไปทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนได้นะ
โอ้ วางแล้วนะ
อืม
เหล่าเซี่ย เหล่าเซี่ย
อ๋อ
ตื่นเร็วมาเร็ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใจเย็นๆค่อยๆพูดเฮ้ยอะไรอะ
เราทำได้แล้วเราทำได้แล้ว
อะไรเล่าพูดไปสิ
ร้านหนังสือร้านหนังสือเพิ่งโทรมาหาฉัน เราทำได้
ฮะเราทำได้เลยเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
อ้าวใช่
เย้
ฉันดีใจมากเลย เราทำได้เราทำได้
ดีใจอะฉันน่าจะถอนนี่ออกก่อนนะ
คืนนี้กินอะไรฉลองดี
ดีใจไปหมดเลย ว้าวเราทำได้แล้ว
จริงเหรอ จริงเหรอ
โอ้ อะไรล่ะ
ดีจัง คุณทำได้แล้ว
ใช่สำเร็จแล้ว
ยินดีด้วย ยินดีด้วย
คุยเราดับรางวัล
ก็ต้องยินดีร่วมกันสิ อย่าลืมสิคุณมีส่วนร่วมด้วยนะ
คุณมีส่วนร่วมมากกว่า คุณทำให้หมู่บ้านอินเหมียวนั้นสวยงาม รู้ไหม
เสียงโต้
อ่า
ถ้าหาก ผมหมายถึงถ้าหากนะ หลังจากสร้างร้านหนังสือแล้ว และมีแนวโน้มในการพัฒนามากขึ้น หลังจากมีการสร้างโรงแรมและโฮมสเตย์ขึ้นที่นี่ และทุกอย่างดีขึ้น คุณสามารถ ลองย้ายมาทำงานที่นี่ ได้ไหมล่ะ
แล้วฉันจะทำอะไรได้บ้าง
ตอนนี้ที่นี่ยังไม่มีอะไรเลย และในอนาคตก็ยังไม่ชัดเจน หมายถึงอนาคตนะ
旅途一步星辰，
เออเออแน่นอนไม่เป็นไรถ้าคุณไม่ต้องการมาที่นี่
一步彩虹，
คุณจะได้มีชีวิตที่ดีในปากกิ่ง และได้มีโอกาสเติบโตมากขึ้นผมก็แค่ถามอะนะ
错过相拥，时间几处有微风，
ฉันขอคิดดูก่อน
几处藏着心动，
จริงเหรอ
อืม ฉันไม่เหมือนคุณ
天谁
ไม่มาล้อคุณเล่นทั้งวันหรอก
อ๋อ
在
ผม ผมเปล่าล้อเล่นอย่างนั้นทั้งวันสักหน่อยนะ
落着火阳光的
ถ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้ว
线，
ผม
且行且远的时光，
คุณยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
อืม ก็ได้
才告
ฉันจะนอนต่อ
别。
เออขอโทษขอโทษที่รบกวนนะงั้นนอนต่อเถอะ
Sometimes I need a beautiful smile.
วางแล้วนะ
Although the season go by，如少年时热爱。
พระเจ้าช่วยฉันด้วย
I fall in love.
ฮะ ฮะ
Little wish and pray，或许也能是语言碎。
อืม แม่อีกห้านาทีนะ เออ ข้าวเช้าไม่กินแล้ว ขออีกห้านาที เออ
อืม
เออ
อ้ายานี่กำลังทำอะไรกันนะวุ่นวายอะไรกัน
เออ
แม่ เธอจะนอนถึงเที่ยงทุกวัน ทำไมแม่ไม่จัดการบ้าง
หลายวันมานี้เธอไปอยู่เป็นเพื่อนเขอซินที่โรงพยาบาลทุกวันน่ะเมื่อคืนเธอนอนดึกลูกก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเธอหรอกมาเร็วหงมีทานอาหารเช้านะ
พี่กลับมาเมื่อไหร่กัน
ทำไม ฉันกลับมาไม่ได้เหรอ ได้ยินว่าย้ายบ้านเสร็จ เขอซินก็หกล้ม ฉันจะกลับมาในช่วงสุดสัปดาห์ แล้วก็มาสั่งสอนเธอสักหน่อย
หลิงตังล่ะ
เธอไม่ได้กลับมา ตื่นส
โถเอ้ย
ิ ตื่น
เออ
หลังอาหารกลางวันพาฉันไปโรงพยาบาลเพื่อไปเยี่ยมเขอซินหน่อย
ห้านาที
ห้าวินาทีก็ไม่ได้ตื่น
พวกลูกอย่าโวยวายกันสิบะหมี่จับตัวเป็นก้อนแล้ว มานี่สิมามาเร็ว
นี่มาสิ เฮ้ยตื่น
อ้า
เจ้าหมูขี้เกียจ
อ้า อ้า อ้า
ตื่นได้แล้ว
โอ๊ย
แม่หมูตัวนี้พร้อมที่จะกินแล้ว